การนำหนังสือไปใช้งานด้วยคำสั่ง Package นะคะ คลิกเลือกเมนู Next Page นะคะ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของ อีบุ๊กของเราที่ได้สร้างขึ้นไปทีละหน้าทีละหน้านะคะ ว่านักเรียนเรียงหน้าถูกหรือเปล่านะคะ พิมพ์ผิดตรงไหนไหมนะคะ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วให้นักเรียนเลือกที่เมนู Property ทำเครื่องหมายถูกในช่อง Start with Background Window นะคะ เวลาเปิดหนังสือขึ้นมาเราก็จะได้มีสี Background แล้วก็ให้คลิกเลือกที่ Background Color นะคะ เพื่อเลือกสีพื้นหลังที่ต้องการ กำหนดสีใดก็ได้ค่ะ แล้วแต่ แต่ก็ต้องให้เข้า แล้วก็เข้ากับสี อีบุ๊กของเรานะคะ ต้องทำให้สีของ อีบุ๊กของเราชัดเจนขึ้นนะคะ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่มโอเคเลือกคำสั่ง แพ็กเกจ ตามความต้องการนะคะ แพ็กเกจ อี เอ็กซ์ อี ก็สำหรับนำไปใช้ได้ทันทีนะคะ ส่วนแพ็กเกจ ดี เอ็น แอล ก็ต้องติด ติดตั้งตัวอ่านซะก่อนนะคะ ในที่นี้ก็เลือกแบบ ดอท อี เอ็กซ์ อี นะคะ นี่ก็คือหนังสือที่เราได้ทำการแพ็กเกจออกมาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นในหน้าของสารบัญนะคะ คลิกเลือกต่อไปเรื่อยๆ หน้านี้ก็จะมีวิดีโอแทรกเข้ามา วิดีโอก็เล่นได้อัตโนมัติอย่างนี้นะคะเพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ